ปิดเงียบ มีพันล้านรวยสุดในก้าวไกล เปิดธุรกิจทิมพิธา อดีตสามีต่าย ชุติมา ปัจจุบันยังทำร่วมกันอยู่ สืบเนื่องจากนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ได้ยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ตรวจสอบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล กรณีมีคู่สมรสและคู่สมรสเป็นเจ้าของบริษัทเลอบลังจำกัด แต่กลับไม่แสดงรายได้รายจ่ายหรือหุ้นของคู่สมรสต่อปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ตามที่ตกเป็นข่าวในสื่อมวลชนก่อนหน้านี้ ล่าสุดการตรวจสอบข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่าบริษัทเลอบลังจำกัด จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ทุน หนึ่ง ล้านบาท ประกอบธุรกิจสปา และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสปา ที่ตั้งเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับห้า ซอยทรงสะอาด แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร มีผู้ถือหุ้น สาม คนได้แก่ นางชุติมาลิ้มเจริญรัตน์ ขณะนั้น เก้าสิบเจ็ด หุ้น นางนพวรรณ ทีปนาถ หนึ่ง หุ้น และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สอง หุ้น นางชุติมาลิ้มเจริญรัตน์ ขณะนั้นเป็นกรรมการดูเอกสารบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น บอจห้า ณ วันที่ประชุมผู้ถือหุ้น ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นางชุติมาลิ้มเจริญรัตน์ เก้าสิบเจ็ด หุ้น นายอมรพลทีปนาถ สอง หุ้น นายประภัสทีปนาถ หนึ่ง หุ้น รวมหุ้นทั้งหมด หนึ่งร้อย หุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่ง บาท ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจนถึงล่าสุด สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และยังไม่ได้จดทะเบียนเลิกกิจการ งบกำไรขาดทุน รายได้รวม หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบจุดสองสอง บาท ขาดทุนสุทธิ สองแสนเก้าพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง บาท